สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ ageLOC Tru Face Essence Ultra นั่นเองค่ะ ageLOC Tru Face Essence Ultra นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลผิวหน้าของทุกท่านนะคะในการยกกระชับและเข้ารูปผิวหน้าของทุกท่านเมื่อมีการใช้อย่างต่อเนื่อง สารสำคัญที่บรรจุอยู่ในแคปซูลเพียงเม็ดเล็กๆนะคะแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอย่างมากมาย ที่จะช่วยยกกระชับและเข้ารูปผิวหน้าของทุกท่าน หลังจากการใช้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง อะไรที่จะทำให้คุณหลงรัก Tru Face Essence Ultra นี้นะคะ แน่นอนสารสำคัญจากธรรมชาติที่เราบรรจุอยู่ในแคปซูลเล็กๆของ Tru Face Essence Ultra นี้นะคะจะช่วยยกกระชับผิวหน้าของทุกท่าน มอบความยืดหยุ่นสู่ผิวหน้านะคะ แล้วก็ทำให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ได้อีกด้วยนะคะ ช่วยในการปรับใบหน้าให้เรียบเนียนมากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้ารูปหน้าของทุกท่านนะคะ ผิวรอบดวงตา รอบคอ รอบคาง รอบปาก หรือแม้กระทั่งรอบกรามนะคะที่ทุกท่านมีการใช้ Tru Face Essence Ultra นี้นะคะ ก็จะแลดูดีขึ้นนะคะ ยกกระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย สารสำคัญที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังที่อยู่ในแคปซูลเม็ดเล็กๆของ Tru Face Essence Ultra นี้นะคะ ประกอบไปด้วยสารสำคัญ สารสกัดจากธรรมชาติเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงสารต้านอนุมูลอิสระนะคะที่จะช่วยดูแลผิวของทุกท่านอย่างแน่นอน เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ Tru Face Firm Plex นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่จากบริษัท Nu Skin เลย ซึ่งมีผลการศึกษาทางคลินิกสนับสนุนนะคะ และก็มีนักวิทยาศาสตร์ช่วยในเรื่องของการศึกษาหาสารสำคัญที่จะเอามาผสานรวมกันเป็น Tru Face Firm Plex นี้ แล้วบรรจุเข้าไปอยู่ในแคปซูลของ Tru Face Essence Ultra นี้ เพื่อผสานและผนึกกำลังกันในการยกกระชับและเข้ารูปผิวหน้าของทุกท่าน เพื่อทำให้ผิวของท่านนั้นยกกระชับและเข้ารูปหลังจากการใช้อย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอน รวมไปถึงสารสำคัญ ageLOC Blend นะคะ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์จากบริษัท Nu Skin เป็นลิขสิทธิ์และเป็นเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวจากบริษัท Nu Skin นะคะ ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบสารสำคัญที่เป็น ageLOC Blend จากบริษัท Nu Skin ได้นะคะ เพื่อทำให้ผิวของทุกท่านเนี่ยได้มั่นใจได้เลยในแง่ของความคืนความอ่อนเยาว์สู่ผิวหน้าของทุกท่านเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง รวมไปถึงสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายยกตัวอย่างเช่น ยางจากต้นพิตาชิโอป่านะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยแลดูมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น เรียบเนียนมากยิ่งขึ้น แลดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นนะคะ สควอเลนนะคะก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระให้กับผิวของทุกท่านด้วย เพราะในแต่ละวันเราต้องเผชิญกับมลพิษมลภาวะต่างๆ เยอะแยะมากมาย รวมไปถึง antioxidant นะคะที่เราบรรจุลงไปไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีก็ดี โคเอนไซม์ คิว เท็น ก็ดี วิตามิน อี ก็ดี หรือแม้กระทั่งทีกิน เก้าสิบเจ็ด หรือสารสกัดจากชาเขียว เราก็ได้บรรจุเข้าไปในตัวแคปซูลเล็กๆของตัว Tru Face Essence Ultra นี้ไว้อีกด้วยนะคะ เพื่อปกป้องผิวของทุกท่านจากอนุมูลอิสระที่ทุกท่านจะต้องเผชิญในแต่ละวัน Tru Face Firmplex นี้นะคะ เป็น story เลยทีเดียวนะคะ แน่นอนอย่างที่แจ้งไปแล้ว มันคือสารสำคัญนะคะ ที่ผนึกกำลังกันนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์นะคะ มีเทคโนโลยีในการศึกษาเอาไว้แล้วว่าสารดังกล่าวเหล่านี้ที่มาผสานรวมกันเป็น Tru Face Firmplex เนี้ยนะคะ จะช่วยกระชับผิวของทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วเราก็มาบรรจุเข้าไปอยู่ในแคปซูลเม็ดเล็กๆของ Tru Face Essence Ultra ของเรานั่นเอง วิธีใช้ง่ายมากๆนะคะเพียงแค่คุณเปิดฝากระปุกและหยิบตัวแคปซูลเล็กๆออกมาหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ทำการบิดที่ปลายเพื่อบีบเอาเฉพาะ essence ที่อยู่ข้างในออกมานะคะ ทาที่ผิวหน้าของทุกๆท่านทุกวันเช้าและก็เย็นนะคะ จะทาเป็นเฉพาะจุดก็ได้นะคะ หรือว่าจะทารอบหน้าทั่วหน้าเลยก็ได้ สารสำคัญที่บรรจุอยู่ในหนึ่งเม็ดมีปริมาณที่เพียงพอและพอเหมาะต่อการทาทั่วหน้าได้เลยในแต่ละครั้งนะคะ ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนั่นแปลว่าหนึ่งวันจะต้องใช้ทั้งหมดสองแคปซูลนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็ค่อยลงด้วยมอยเจอไรเซอร์ในการใช้ครีมบำรุงผิวของทุกท่านได้ตามปกติได้เลย ตัว essence ของ Tru Face Essence Ultra นี้ทุกท่านสามารถทาได้ทั่วทุกจุดเลยจะบริเวณรอบปากรอบ รอบดวงตารอบกาทั่วใบหน้าหรือที่ลำคอด้วยก็ได้นะคะเพื่อเป็นการยกกระชับแล้วก็เข้ารูปนะคะ เพื่อทำให้ผิวของทุกท่านนั้นดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับ ageLOC Tru Face Essence Ultra จะเป็นผลิตภัณฑ์ในการยกกระชับและเข้ารูปผิวของทุกท่านเพื่อผิวที่แลดูยกกระชับและเข้ารูปเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ